นะครับกลับมาช่วงนี้ไปติดตามความคืบหน้ากรณีการเสียชีวิตของน้องเปรมนะครับก็คือรุ่นน้องที่ไปร่วมกิจกรรมรับน้องที่รุ่นพี่จัดขึ้นนะครับเพราะว่าทางมหาวิทยาลัยเนี่ยล่าสุดออกมาชี้แจงบอกว่าไม่ได้อนุญาต
ครับ
ไม่ว่าจะในสถานที่หรือว่านอกสถานที่ก็ตามนะครับอันนี้ลักลอบแล้วก็แอบจัดขึ้นนะครับซึ่งมีความเคลื่อนไหวทางครอบครัวเมื่อวานนี้ก็เดินทางไปเพื่อ นำร่างของน้องเปรมนะครับไปส่งที่สถาบันนิติเวชเพื่อทำการตรวจสอบหาสาเหตุการเสียชีวิตนะครับเพราะว่าทางครอบครัวโดยเฉพาะทางคุณพ่อเนี่ยบอกว่ายังติดใจถึงสาเหตุการเสียชีวิตอยู่ครับ
นี่แหละเราได้เรียกแต่ชื่อมันกลับบ้านแต่ตัวมันน่ะไม่ได้เดินออกกลับ
เปรมกับบานหลูไป
ไปเป็นลูกนะไปแม่มารับเลยลูกกินข้าวกินข้าวอิ่มแล้วไปบ้านเรา
ลงไปตายแล้วพอ
แต่ว่าดีใจได้มีลูกแต่ เลยไม่เห็นหน้าหอดลูก
นี่เป็นภาพที่เกิดขึ้นล่าสุดนะครับ
ค่ะ
เป็นภาพของรุ่นพี่ซึ่งเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนครราชสีมา ก็มาร่วมพิธีนะครับเมื่อวานนี้มีการประกอบพิธีเชิญดวงวิญญาณนายพัสยศ ชนภักดีครับหรือว่าน้องเปรมอายุสิบเก้าปีนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งครับที่บริเวณทุ่งนาบ้านหนองระเวียงตำบลหนองระเวียงอำเภอเมืองนครราชสีมาซึ่งเป็นจุดที่นายพัสยศเนี่ยถูกรุ่นพี่ทำร้ายระหว่างจัดกิจกรรมรับน้องจนเสียชีวิตนะครับตรงจุดนี้ โดยระหว่างประกอบพิธีครับมีกลุ่มรุ่นพี่รวมไปถึงเพื่อนๆของนายพัสยศเนี่ยมาร่วมพิธีบางส่วนก็ตะโกนต่อว่ารุ่นพี่ว่ากระทำการรุนแรงจนทำให้รุ่นน้องเนี่ยเสียชีวิตอย่างที่ไม่มีทางสู้ ขณะที่พ่อของนายพัสยศครับซึ่งเดินทางมาติดต่อขอรับศพของลูกชายที่โรงพยาบาลค่ายสุรนารี ก็บอกว่ารู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเคยเห็นในข่าวกิจกรรมรับน้องรุนแรงในสถาบันการศึกษาแบบนี้เคยเห็นมาบ้างเคยเห็นตามข่าวตามสื่อต่างๆแต่ก็ไม่เคยคิดครับว่าจะเกิดขึ้นกับตัวจะเกิดขึ้นกับลูกชายกับครอบครัวตัวเอง ซึ่งหลังจากที่เกิดเหตุนะครับรุ่นพี่ทั้งเจ็ดคนที่ก่อเหตุ ได้มากราบขอขมาและรับผิด ซึ่งทางครอบครัวยืนยันครับ ว่าจะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุดครับ
ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับคุณพ่อ ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับน้อง เพราะว่าที่ผ่านมามันก็เกิดขึ้นกับคนอื่นเราก็คิดว่าเออ ก็เสียใจเหมือนกันแหละเออ ลูกพ่อแม่ส่งให้ไปเรียนส่งให้ลูกเรียนตั้งใจความหวังไว้
ส่วนทางคดีนะครับทางตำรวจสภ.มะเริงได้เรียกผู้ที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมรับน้องเนี่ยนะครับซึ่งเป็นกลุ่มรุ่นพี่มาสอบปากคำทั้งหมดเจ็ดปากเพื่อหาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นครับกลุ่มรุ่นพี่ทั้งหมดก็ยอมรับว่าในวันเกิดเหตุมีการจัดกิจกรรมรับน้องนอกสถานที่จริงนะครับโดยไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางมหาวิทยาลัย ซึ่งกลุ่มรุ่นพี่ทุกคนก็เสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและขอยอมรับผิด โดยพนักงานสอบสวนครับได้แจ้งข้อกล่าวหาเบื้องต้นก็คือร่วมกันทำร้ายผู้อื่น จนเป็นเหตุถึงแก่ความตายกับกลุ่มรุ่นพี่ทั้งเจ็ดคนนี้แล้วนะครับ และถ้าหากว่าการสอบสวนดำเนินไปแล้วพบว่าใครมีส่วนเกี่ยวข้องอีกเนี่ยนะครับก็จะต้องแจ้งข้อกล่าวหากันเพิ่มเติม ขณะที่ศพของนายพัสยศนะครับล่าสุดได้ถูกส่งมาที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจแล้วนะครับเพื่อทำการผ่าพิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิตเนื่องจากว่านายพัสยศเนี่ยนะครับติดโควิด สิบเก้า ด้วยครับ
ค่ะ
แต่ว่าที่โรงพยาบาลค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมานั้นไม่มีห้องความดันลบจึงต้องส่งมาที่โรงพยาบาลตำรวจ ส่วนอีกความเคลื่อนไหวหนึ่งที่เราพูดถึงกันตั้งแต่ต้นก็คือข้อมูลจากน้องคนนี้นะครับไนเตอร์ฮะ นามสมมุตินะครับ อายุ สิบเก้า ปีนักศึกษาชั้นปวสปีหนึ่งแผนกช่างกลโรงงาน แล้วก็ยังมีเพื่อนร่วมชั้นเรียนของน้องเปรมด้วยนะครับ น้องๆเนี่ยเขาก็เล่าถึงเหตุการณ์วันนั้นว่าที่มีการจัดกิจกรรมรับน้องกันเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้าง เล่าอย่างนี้ครับบอกว่าช่วงจังหวะนั้น ตนเองเนี่ยนะครับประมาณสักห้าคนครับ กลุ่มตนเองเนี่ยยืนห่างกันนะครับตอนที่จัดกิจกรรม เวลาที่รุ่นพี่เดินผ่านทุกคนต่างก็พากันกลัวครับ แล้วก็เป็นน้องเปรมครับที่โดนหนักหลายรอบเช่นเดียวกันกับตนเอง โดยโดนชกที่หน้าท้องที่หน้าอกไปหลายรอบถูกชกด้วยมือเปล่า ทำให้ถึงกับต้องเอ่ยปากถามกับเปรมด้วยนะครับวันนั้นบอกว่าไหวไหมไหวไหม ทีนี้ก็เลยทำให้รุ่นพี่คนหนึ่งเนี่ยชกเข้าที่ที่ลิ้นปี่
ค่ะ
ของเปรมครับ
อืม
จนเปรมเนี่ยล้มทรุดลงไปกองกับพื้นนะครับแล้วก็หมดสติไป แต่ก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยทุกคนจะพยายามช่วยชีวิตแล้วก็พาส่งโรงพยาบาลแต่ว่าสุดท้ายมันไม่ทันนะครับ ทนความเจ็บปวดไม่ไหวน้องเปรมก็เสียชีวิตในที่สุด ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือเป็นพฤติกรรมของพวกรุ่นพี่ที่โหดร้ายเกินไปและรู้สึกเสียใจครับที่ต้องมาสูญเสียเพื่อนจากเหตุการณ์รับน้องในครั้งนี้ นี่เพื่อนของน้องเปรมบอกนะครับ ขณะที่ทางสถาบันครับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานมีการออกแถลงการณ์นี่ครับฉบับนี้ ระบุว่ามหาวิทยาลัยมีนโยบายอย่างเด็ดขาดเคร่งครัดที่ห้ามให้มีการรับน้องครับไม่ว่าจะในสถานที่หรือว่านอกสถานที่หรือการประชุมเชียร์ใดๆโดยเด็ดขาดนะครับ มหาวิทยาลัยได้รับทราบเหตุการณ์อันเศร้าสลดที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ด้วยความเสียใจยิ่งและขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวของน้องนักศึกษาดังกล่าว มหาวิทยาลัยขอประณามการกระทำของนักศึกษาที่ฝ่าฝืนกฎระเบียบมหาวิทยาลัยเช่นนี้และขอให้ทราบว่ามหาวิทยาลัยพร้อมจะดำเนินการทางวินัยขั้นสูงสุดกับนักศึกษาที่ฝ่าฝืนกฎระเบียบในเรื่องนี้รวมทั้งประสานตำรวจอย่างใกล้ชิดเพื่อเข้าตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุและควบคุมตัวผู้กระทำความผิดเพื่อสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริงและดำเนินคดีให้ถึงที่สุดต่อไปนะครับ นี่เป็นแถลงข่าวเป็นแถลงการจากทางสถาบันออกมานะฮะ
เนี่ย